กรณีศึกษาการ transform วัดเส้าหลินสู่ธุรกิจท่องเที่ยว
Everybody was kung fu fighting.
Everybody was a Kung Fu Fighting ท่อนแรกของเพลง Kung Fu Fighting ที่ร้องโดยคาร์ล ดักลาส คงจะเป็นท่อนหนึ่งของเพลงที่ใครหลายๆคนเนี่ยจดจำกันได้เป็นอย่างดีนะคะ จากหนังแอคชั่นสไตล์กังฟู รู้หรือไม่คะว่าการที่กังฟูนั้นกลายเป็นกระแสไปทั่วโลกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้เนี่ย ส่วนสำคัญเลยนะคะก็เพราะว่ามีการสนับสนุนจากวัดเส้าหลินค่ะ วัดแห่งนี้เคยมีทั้งช่วงเวลาที่ตกต่ำและย่ำแย่ แต่ก็ได้พลิกกลับมาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แถมยังสามารถผลักดันกังฟูให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศจีนได้อีกด้วย และวัดแห่งนี้มีวิทยายุทธทางธุรกิจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit จริงๆแล้วนะคะวัดเส้าหลินนั้นถือเป็นวัดนิกายมหายานที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ ตัววัดนั้นตั้งอยู่บนเทือกเขาซงชาน เมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน ประเทศจีน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในห้ายอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ วัดเส้าหลินนั้นมีชื่อเสียงด้านการเป็นแหล่งวิชาการต่อสู้และศิลปะการป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน อย่างที่เราน่าจะพอคุ้นชื่อกันนะคะ อย่างเช่นเพลงหมัดมวย พลังลมปราณ รวมถึงกังฟูเส้าหลิน ความโด่งดังของศิลปะป้องกันตัวเหล่านี้นะคะ ก็ได้ทำให้วัดเส้าหลินนั้นสามารถสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลค่ะ แต่รู้หรือไม่คะว่าช่วงหนึ่งวัดเส้าหลินเนี่ยก็เคยเกือบจะแย่นะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมามีชื่อเสียงได้ด้วยการบริหารของเจ้าอาวาสท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าพระฉีหยงซิน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ คุณฉีหยงซินในวัย สิบหก ปีนั้นได้ตัดสินใจเข้าสู่ชีวิตสงฆ์ที่วัดเส้าหลินนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยเส้าหลินยังมีสภาพที่ค่อนข้างเสื่อมโทรม อาคารและสิ่งของต่างๆในวัดเนี่ยแตกหักเสียหาย รวมทั้งสภาพความเป็นอยู่ของพระภิกษุเนี่ยก็ค่อนข้างย่ำแย่นะคะ ทั้งวัดเนี่ยมีพระแค่เพียง ยี่สิบ รูปเท่านั้นเอง เจ้าอาวาสก็ไม่มี และพระแต่ละรูปนะคะก็อยู่ได้ด้วยแค่ซาลาเปาเพียงสองลูกต่อวันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าการปฏิวัติทางวัฒนธรรมในสมัยเหมาเจ๋อตง ที่เข้ามาควบคุมเรื่องของการนับถือศาสนา แล้วก็ทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆของวัดนะคะ แต่ต่อมาค่ะเติ้งเสี่ยวผิงก็ได้ยุติการปฏิวัติทางวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นมาศาสนาพุทธและวัดต่างๆในจีนเนี่ยก็ได้เริ่มกลับมาฟื้นฟูกันอีกครั้งหนึ่ง และภายหลังจากนั้นไม่นานค่ะ ก็ได้มีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นกับวัดเส้าหลิน นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องชาวหลินเทมเพิล หรือที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันในนามของเสี่ยวลิมยี่ ซึ่งถูกจัดฉายขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบสอง ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะคะได้สร้างความฮือฮาแล้วก็เป็นกระแสอย่างถล่มทลายสำหรับชาวจีนค่ะมีการประมาณการกันนะคะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสามารถขายตั๋วเข้าชมได้กว่า สามร้อย ล้านใบเลยทีเดียวทำให้ชาวจีนเนี่ยนะคะอยากจะมาท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมวัดเส้าหลินเพิ่มขึ้น พระฉียงซินนั้นก็เลยเดินเข้าไปพูดคุยเจรจากับหน่วยงานของรัฐบาลค่ะให้ทางวัดเนี่ยสามารถเก็บค่าเข้าชมได้แล้วก็ขออนุญาตให้ทางวัดเนี่ยสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็เป็นไปตามที่พระฉียงซินได้คาดการเอาไว้จากแต่ก่อนเนี่ยนะคะมีผู้เยี่ยมชมวัดเส้าหลินเนี่ยตกประมาณปีละ ห้าหมื่น คนต่อปีเท่านั้นเองแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตัวเลขของผู้เยี่ยมชมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สองล้านหกแสน คนต่อปีกันเลยทีเดียวคิดเป็นประมาณ ห้าสิบสอง เท่านะคะภายในระยะเวลาแค่ สอง ปีเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะก็แน่นอนทำให้ทางวัดเนี่ยมีรายได้เข้ามามหาศาลแล้ววัดเองก็นำเงินเหล่านี้นะคะไปฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาสิ่งต่างๆภายในวัด พระฉีหยงซินนะคะมองว่าไม่ใช่เพียงแค่วัดเส้าหลินที่กลับมามีชื่อเสียงเท่านั้นค่ะแต่ศิลปะการต่อสู้แล้วก็ป้องกันตัวแบบกังฟูเนี่ยก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันดังนั้นนะคะจึงมุ่งเน้นสื่อสารในเรื่องกังฟูโดยจัดให้มีคณะการแสดงภายในวัดรวมถึงการสนับสนุนภาพยนตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับวัดเส้าหลินแล้วก็กังฟูด้วยแล้วก็เป็นไปตามที่พระฉีหยงซินได้คาดการไว้เช่นกันค่ะวัดเส้าหลินนั้นสามารถสร้างชื่อเสียงได้อย่างมหาศาลแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงในประเทศเท่านั้นนะคะยังลามไปทั่วโลกอีกด้วยและที่สำคัญเนี่ยก็สามารถผลักดันให้กังฟูเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศจีนไปโดยปริยาย และด้วยการที่วัดเส้าหลินนั้นเป็นแบรนด์ที่สามารถดึงดูดเม็ดเงินได้มากนะคะบริษัทต่างๆในจีนหลายรายเนี่ยก็เริ่มที่จะสร้างสินค้าโดยอาศัยแบรนด์เส้าหลินด้วยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่รถยนต์แฮมเบียร์และอื่นๆอีกหลายอย่างเลยซึ่งเพื่อที่จะปกป้องภาพลักษณ์และก็ผลประโยชน์ของวัดนะคะพระฉีหยงซินในเวลานั้นเนี่ยจึงทำการก่อตั้งเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาค่ะโดยใช้ชื่อว่าเหอหนานชาวลิน Temple Industrial Development และจดทะเบียนชื่อชาวหลินเป็นเครื่องหมายทางการค้า ทำให้ปัจจุบันนะคะเส้าหลินเองเนี่ยกลายเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าเกือบเจ็ดร้อยรายการด้วยกันและจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะชื่อเสียงของแบรนด์เส้าหลินรวมไปถึงวิธีคิดบริหารแบบนักธุรกิจของเจ้าอาวาสฉีหยงซินก็ส่งผลให้ปัจจุบันนั้นวัดเส้าหลินมีรายได้มหาศาลจากธุรกิจในหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวค่ะหลายคนน่าจะอยากรู้นะคะว่าแล้วณวันนี้เนี่ยวัดเส้าหลินประกอบธุรกิจอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือธุรกิจท่องเที่ยวนะคะโดยรายได้เนี่ยมาจากค่าเข้าชมแล้วก็สินค้าต่างๆที่จัดจำหน่ายภายในวัด ธุรกิจที่สองก็คือการสอนศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวแบบกังฟูซึ่งก็มีการประมาณการนะคะว่ามีผู้เรียนไปแล้วเนี่ยเป็นจำนวนถึงกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว และผู้ที่เรียนจบหลักสูตรแล้วเนี่ยนะคะก็มีโอกาสจะได้ก้าวเข้าสู่อาชีพบอดี้การ์ดหรือว่าเป็นนักแสดงบทบู๊ด้วยค่ะ ธุรกิจที่สามนะคะก็คือภาพยนตร์ค่ะ วัดเส้าหลินเนี่ยให้บริการเช่าสถานที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์เลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้เงินทุนสนับสนุนแก่ภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับวัดเส้าหลินด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีการขยายแฟรนไชส์วัดเส้าหลินไปสู่ประเทศอื่นๆอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีอยู่ในประเทศออสเตรเลีย เยอรมนี แล้วก็อังกฤษ หลายคนบอกว่าวัดเส้าหลินตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นธุรกิจขนาดยักษ์ค่ะ จนถึงขนาดที่ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะคะ มีข่าวรายงานกันว่าวัดแห่งนี้เนี่ยกำลังจะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่วัดเส้าหลินนั้นมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นสถานที่ทางศาสนาพุทธที่ละทางโลก การที่วันนี้วัดเส้าหลินได้กลายมาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่รุ่งเรือง แล้วก็เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไร ก็น่าคิดเหมือนกันค่ะว่าเราจะยังมองสถานที่แห่งนี้เป็นวัดอยู่หรือไม่ เพราะวันนี้นะคะวัดเส้าหลินดูเหมือนว่าจะกลายเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจแฟรนไชส์ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย